ได้แล้วนะคะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ตีนน้อยๆก็ได้ ตีนน้อยๆก็ได้แต่ว่าผักหลายๆผักหลายๆ
อยากให้ดวงจันทราเขาวันนอนสุดสะท้อนสะท้อนอ่อนซ่อนอยู่ในฝันสุดสะท้อนอ่อนซ่อนอยู่ในแก้ว
อ่า คนใส่กันก่อน อืม อืมอืม ครับ
อายยืนถึงเวท
คิดทอดบ้านเด้พี่น้อง
ีบ่เห็นเจ้า
พี่น้องทางบ้านเฮาเป็นจังไดแน่
ตกใจ ว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีแนวเห็ดอีกแล้ว ก็ได้ผักซุ่มนี่เนาะเออล่างแล้วก็มาหั่นกรอน หั่นกรอนนะเจียว่าสั้น ใส่มะเขือ ใส่หมักมะละเออ หมักขมขม ใส่อันอหย่างวะนี่ดอกอหย่างวะ ดอกสโนบ่อหย่างนี่นะ อัน ผักขาอืมผักขาบะอันแม่ครัวหัวปลา เจ้าหล่อนหรอกเจ้าหล่อนนี่บอกเลยด้วยนะว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดอาหารป่าหรือหยังนี่เนาะ อันคิดประดิษฐ์ประดอยรสชาตินี่นะบอกเลยว่าแซ่บนัวอืม นะจ๊ะ feels moment อืม
เบียบมากนะคะ
อ่ะ ขั้นตอนเตรียมการก็เสร็จแล้วนะคะผักแล้วหล่อนก็โขลกอันนี้ตรีนไก่นะสิได้กินของแซ่บแล้ว ไปเบิ่งก่อนใกล้แล้วหรือยัง เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วอืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม อืม
ต้องเอาไปหาสมุนไพรที่บ้านมาใส่
อืม อืมอืมอืม
ใส่ขิงใส่ข่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหายจากการป่วยไข้
อืม เออเออ
เราก็ต้องกินพวกนี้เข้าไปนะคะ
ใช่ พอถึงขั้นตอนในการที่จะทำเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูให้ทีนะคะ
จะมาดูอีกทีนึงนะ
โอเค A few moment แม่ครัวตัวจริงเด้อจ้า แม่ครัวตัวจริงนะจ้า เห็นทรงผมและทรงหีเหี่ยวว่าเป็นตะเฮ็ดอีหยังมันบ่ค่ะอ่ะบ่แม่นเด้อค่ะ ยายบ่นทากินยังดี
หวนเตาลาจากแล้วบ่มีแววหวนเตางามกินบ่น่าเจ้าหลับตาเขาวันนอน
จ้าพี่น้อง เอ้ย คนใส่กันก่อน
สุดสะท้อนสะท้อนอ่อนซ่อนอยู่ในฝันสุดสะท้อนอ่อนซ่อนอยู่ในฝัน รักแท้ชั่วนิรันดร์
แซ่บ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 
บ่ลืมได้ บ่ลืม ได้
เออ
ตาย รู้ไหม
เออทำเองอร่อย
ว่าคิดถึงมันทรมา
ทำเองกินเองนักเลงพอ
น นับวัน
อร่อยกว่าเขาขายอีกนะ
นับเดือนนับปีนับวัน
เออ อร่อยกว่าเขาขายอีกนะหน่อยเออ
ได้บ่ในฝันเท่านั้นก็เป็น
ใช่อืม อืมอืมใช่
สุขใจ
มีประโยชน์ด้วย อืมอืม
ในนี้มีประโยชน์หมดเลย
ใช่ใช่ใจ
งั้น
อย่าไก่มา เออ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  สิได้กินแล้วพี่น้อง ยุคโควิดค่ะ ทุกอยู่ทุกอยู่นะคะ ทุกใจอยู่แต่ว่า ทุกตลอดไปไม่ได้เด้อชีวิตต้องก้าวต่อไปโซ่โซ่
อายยืนถึงเวท
คิดทอดบ้านเด้อพี่น้อง
ีบ่เห็นเจ้า
พี่น้องทางบ้านเฮาเป็นจังไรแน่หากบหาเขียดเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ตกใจ ว่าอาม อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวนอยุ่มยาม
หาปลา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเวียกแล้วงานหรือยังพี่น้อง
ตาหวาน คำส่งพี่ชาย
อยู่ดีมีแห้งด้วยค่ะ
หน้าเวทีบนนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน
คำสวัสดีว่าปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
เศษแก้วทิ่มแทงหัวใจ
เออ
ปีเก่านั้นเพิ่งผ่านพ้นไป ถึงปีใหม่ไม่ดีเสียเลย
เบิ้งหมาข่อยเบิ้งหมาข่อย เมื่อแล้วเกลี้ยง
ส่งข้าวออก
เกลี้ยง เกลี้ยงไหมเกลี้ยงเลยเออ
เกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเกลี้ยงเลย
แซ่บอีหลีเด้อ
สองจานแล้วยายบนสองจานแล้วแล้วแล้วค่ะเตรียมอาหารการกินแล้วมีผักประกอบกันเล็กน้อยกินกับข้าวปุ้นเนาะ
ทำอยากเว้าหยอกแต่ก็ฮู้อยู่ดอกว่าแฟนเพ เปิ้นหึง
เออเออเออ
ฝากคำไป